ก็สวัสดีครับ ก็เป็นลูกค้าที่มาทำหลายปีแล้วนะครับคุณอาครับผมก็
ครับ
ประมาณกี่ปีแล้วคุณอาที่ทำ
โอ้ หลายปีแล้วนะ
ครับผม เอ่อ
มากกว่าสี่
มากกว่าสี่นะครับ นี่คันที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สาม
คันที่สามนะครับ ประทับใจยังไงครับเกี่ยวกับ ร้านผมบ้าง
ก็ งานตรงปก
งานตรงปก <laughs> ครับ
แล้วก็ละเอียดมากเจ้าของใส่ใจ เจ้าของทำเอง
ครับผม
สบายใจฮะ
สบายใจนะครับผม
สบายใจ
อันนี้ได้ข่าวว่ารถคันนี้มาจากสุพรรณ
ใช่
ใช่
เมื่อกี้มามอมมากเลยแต่ว่าโอ้
<laughs> กลับมา กลับ
ตอนนี้จำไม่ได้ เมื่อกี้น่าจะถ่ายรูปไว้
จำไม่ได้ <laughs> ผมถ่ายไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำ before after ในในคลิปเหมือนกันครับผมครับผม
ครับ นี่จำรถตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
สุด
<laughs> ขอบคุณมากครับครับผม
สุดยอดครับแล้วก็ไม่ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
ไว้ใจได้ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ราคาดีทีเดียว
ครับผมผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม ก็จะให้ดูนะครับผมเอ่อ Captiva นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเอ่อจะเป็นเคลือบแก้ว สิบ H Plus นะครับผมจะมีขัดอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับ จะมีขัดหยาบ ขัดละเอียด ชักเงา แล้วก็เคลือบสีนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเคลือบแก้วนะครับ ให้ดูความเงานะครับ เป็นความเงาระดับ สิบ H Plus นะครับผมจะเป็นความเงาหนาสุดนะครับผมเข้าอยู่ในชั้นเนื้อผิวสีดำนะครับผมแล้วก็คือจะเงางาม นะครับ ดูความเงางามนะครับ จะเป็น เออเงางามระดับแบบเห็นหน้าเป็นแบบกระจกครับ คือแต่งหน้าได้โดยที่ไม่ต้องดูกระจกได้เลยนะครับ ดูข้างรถนี่ก็ได้นะครับ นะครับ ดูผิวจะละเอียด นะครับ